สวัสดีครับ เพื่อนๆชาว Top เท็น Thailand ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้ Top เท็น Thailand จะขอนำเสนอ พระเนื้อดินยอดนิยมตลอดกาล มูลค่าหลักล้าน มีกูไว้ไม่จน พระกำแพงซุ้มกอ จังหวัดกำแพงเพชร พระกำแพงซุ้มกอจัดเป็นเพชรน้ำเอกของเมืองกำแพงเพชร เป็นพระที่อมตะทั้งพุทธศิลป์และพุทธคุณ ถูกจัดอยู่ในชุดเบญจภาคีสุดยอดพระเครื่องเมืองไทย เป็นประติมากรรมพุทธศิลปะลังกาที่สร้างในสมัยสุโขทัย ประทับนั่งปางสมาธิบนฐานบัวเล็บช้างโดยรอบองค์พระมีลายกนก ขอบของพิมพ์จะโค้งมนลักษณะคล้ายตัวกอ นักนิยมสะสมพระเครื่องนิยมเรียกกันว่าพระซุ้มกอ พระกำแพงซุ้มกอมีทั้งแบบที่มีลายกนกและไม่มีลายกนก เป็นพระที่มีศิลปะลังกาที่เก่าแก่ที่สุดโดยสกุลช่างสุโขทัย โดยเฉพาะพิมพ์ไม่มีลายกนก จะเห็นได้ว่าเป็นพระศิลปะลังกาอย่างเด่นชัด สร้างจากเนื้อดินผสมกับว่านเกสรดอกไม้ ทำให้เนื้อพระมีลักษณะนุ่มมัน เมื่อผ่านการสัมผัสจะเกิดความมันวาวขึ้นทันที ตามผิวองค์พระจะปรากฏจุดแดง นิยมเรียกกันว่าว่านดอกมะขาม และตามซอกองค์พระจะมีจุดดำเรียกกันว่าราดำหรือราลัก นอกจากมีเนื้อดินแล้วยังพบพระที่สร้างจากเนื้อชิน และชนิดเนื้อว่านล้วนๆ แต่มีน้อยมากพบอยู่ตามบริเวณวัดบรมธาตุ วัดพิกุล วัดฤาษี และตลอดบริเวณลานทุ่งเศรษฐี พระกำแพงซุ้มกอมีพุทธคุณครบเครื่อง ไม่ว่าเรื่องเมตตามหานิยม แคล้วคลาดปลอดภัย ตลอดจนเรื่องของโชคลาภ จนมีวลีที่พูดกันติดปากมาแต่โบราณว่า มีกูแล้วไม่จน พระกำแพงซุ้มกอที่ค้นพบมีด้วยกันห้าพิมพ์หลักๆดังนี้นะครับ พิมพ์ที่หนึ่ง พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่ยังแยกออกเป็นสองประเภทนะครับ คือ แบบมีลายกนก ลักษณะสันฐานของพระกำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่มีลายกนกคร่าวๆนะครับ พระพักตร์จะปรากฏรายละเอียดของพระเนตร พระนาสิก พระโอษฐ์ติดชัดเจน ผิวพรรณวรรณะไม่เรียบตึงนัก ดูเป็นคลื่นมีการยุบตัวหดตัวตามธรรมชาติ ภายในเนื้อมีจุดสีแดงปะปนเรียกว่าว่านดอกมะขาม ตามซอกลึกทั้งองค์พระและลายกนกจะมีคราบดินกุจับอยู่ทั่วไป ภายในเส้นขอบตัวกอมีลายกระหนกเป็นเอกลักษณ์พิมพ์ ลักษณะเส้นลายกระหนกจะดูนูนเด่นมีความคมชัดสวยงามดูพลิ้วไหวไม่แข็งกระด้างนะครับ ปลายพระเกศจดด้านในกลางยอดศิลมณฑลพื้นผนังในศิลมณฑลจะดูสูงกว่าพื้นผนังรอบองค์พระ ลำพระองค์มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปศิลปะลังกา เส้นสังฆาติและเส้นจีวรพาดจากอังสะซ้ายลงมาอังสะขวา ปลายสังฆาติจดฝ่าพระหัตถ์ ส่วนปลายเส้นจีวรวาดโค้งขึ้นไปจนจดซอกพระพาหาขวา บั้นพระองค์ผายออกเล็กน้อย ซอกพระพาหาทั้งสองด้านถูกเซาะลึกลงไปกว่าพื้นผนังรอบองค์พระ เป็นร่องลึกเป็นชั้นลงไปคล้ายก้นหอย ตรงนี้จะเป็นจุดสังเกตที่สำคัญนะครับ ในพระที่ไม่แท้ซอกตรงนี้จะแลดูไม่ค่อยลึก ส่วนพระเพลาเป็นแบบสมาธิราบขวาทับซ้าย ปรากฏเส้นพระบาทยื่นแหลมออกมาลำไรนะครับ ส่วนปลายพระบาทซ้ายดูคล้ายห้อยลงเล็กน้อย ฐานบัวเป็นแบบบัวเล็บช้างเจ็ดกลีบ กลีบกลางจะมีขนาดใหญ่กว่ากลีบอื่น เหนือกลีบกลางจะมีเนื้อเกินนูนออกมารับข้อพระบาทซ้าย พิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่สองนะครับ พิมพ์กำแพงซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ไม่มีลายกระหนก ลักษณะโดยทั่วไปจะคล้ายกับพิมพ์มีลายกระหนกนะครับ ส่วนที่แตกต่าง ก็คือ บริเวณพระเกศเป็นรูปบัวตูมยืดยาวขึ้นไป ปลายพระเกศจดยอดศิลามณฑล เส้นซุ้มโค้งเป็นเส้นกลมรูปตัวกอ ความชันของเส้นขอบโค้งด้านขวามีความชันน้อยกว่าด้านซ้ายเล็กน้อย ทำให้พื้นที่ด้านในของเส้นซุ้มด้านซ้าย จะมีน้อยกว่าด้านขวา ภายในเส้นขอบตัวกอเรียบไม่มีลายกระหนก แต่จะลาดเข้าหาองค์พระ พื้นผนังจะหดตัวสูงสูงต่ำต่ำไม่เรียบตึง มีคราบกุจับบางๆทั่วองค์ ที่แตกต่างอีกอย่างก็คือบริเวณฐานเป็นแบบฐานเรียบหรือฐานหมอนนะครับ แต่ด้านหน้าของฐานจะยกมีระดับสูงกว่าพระเพลา หัวฐานจะเชิดขึ้นรับกับหัวเข่านะครับ มาถึงอีกพิมพ์นะครับ พระกำแพงซุ้มกอพิมพ์กลาง เป็นพระที่ค่อนข้างแก่ว่านผ่านการใช้การสัมผัสมาพอสมควร ลักษณะโดยรวมนะครับ เส้นซุ้มวาดเป็นโค้งรูปตัวกอเช่นกัน ขอบด้านขวาสอบเข้ามาด้านหน้าเป็นสัน บริเวณคางมีลักษณะเหลี่ยมแบบคางคน ปรากฏลำคอกลืนไปกับพื้นผนังศิลามณฑล ลำพระองค์มีลักษณะเอวนาง คล้ายพระพุทธรูปสมัยสุโขทัย ออกเป็นทรงตัววี มีเส้นสังคติและเส้นจีวรติดพอสังเกต ปลายสังคติจดพระนาภี ซอกพระพาหา ดูลึกกว่าพื้นผนังเล็กน้อย ศิลมณฑลเป็นเส้นเรียวบาง รูปทรงเปลวเพลิงตื้นๆ พระเกศเป็นรูปบัวตูม จรดยอดศิลมณฑล ส่วนพระเพลาเป็นแบบสมาธิราบเช่นกันนะครับ ขวาทับซ้าย เข่าห้อยตกลงมาเล็กน้อยกลืนไปกับเส้นขอบ เส้นพระบาทขวาจะแนบกับหลังฝ่าพระหัตถ์ พระบาทซ้ายเลือนไม่คมชัด ฐานเป็นแบบบัวเล็บช้างเจ็ดกลีบ แต่รายละเอียดทั่วไป สึกตื้นไม่ชัดเจน หัวฐานกลืนหายไปกับเข่าขวา ภายในเส้นขอบตัวกอมีลายกระหนกตามขอบโดยรอบแทบจะไม่ติดพิมพ์นะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าพิมพ์ใหญ่ มาถึงอีกพิมพ์นะครับ เรียกว่าพิมพ์เล็ก ลักษณะโดยรวม ศิลมณฑลเป็นเส้นเรียวบาง พระเกศเป็นรูปบัวตูม แต่แทบไม่ติดพิมพ์ จรดยอดศิลมณฑล พื้นผนังภายในศิลมณฑลกลืนไปกับพื้นผนังรอบองค์พระ เส้นซุ้มวาดโค้งเป็นรูปตัวกอ มีปึกเนื้อเกินออกมาเล็กน้อยรอบองค์ ลักษณะเส้นซุ้มกลม มน หนา คางมีลักษณะคล้ายคางคน พอเห็นเขาลำคอ และเหนือพระอุระมีร่องรอยเส้นสร้อยพระศอนูนขึ้นมาแผ่วๆ ภายในเส้นตัวกอ มีลายกระหนกติดแผ่วๆบริเวณขอบในเส้นซุ้มทั้งสองด้านนะครับ ลำพระองค์มีลักษณะคล้ายพระพุทธรูปสมัยสุโขทัยเช่นกัน คือมีรูปทรงเป็นตัววี ไม่ปรากฏเส้นสังคติและเส้นจีวร ลักษณะของพระเพลามีลักษณะซ้ายทับขวานะครับ แต่ส่วนใหญ่จะตื้นเบลอ พอเห็นแค่เขารูปทรงเท่านั้น ฐานปรากฏเขาพิมพ์เป็นแบบบัวเล็บช้าง แต่ค่อนข้างจะติดไม่ชัดครับ มาถึงพิมพ์สุดท้าย เรียกว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ ลักษณะโดยทั่วไปคือมีเส้นซุ้มวาดเป็นรูปตัวกอ แต่มีปีกเนื้อเกินออกมาเล็กน้อยรอบองค์ จึงมีชื่อเรียกตามพิมพ์ที่เห็นว่าพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับ ลักษณะเส้นซุ้มเป็นเส้นกลมมนหนา ศิลมณฑลเป็นเส้นเรียวบาง พระเกศเป็นรูปบัวตูม แทบไม่ติดพิมพ์ จรดยอดศิลมณฑลพื้นผนังภายในศิลมณฑลกลืนไปกับพื้นผนังรอบองค์ ภายในเส้นขอบตัวกอมีลายกระหนกติดแผ่วๆบริเวณขอบในเส้นซุ้มทั้งสองด้านนะครับ มาดูในส่วนของพระพักตร์ บริเวณคางคล้ายกับคางคนนะครับพอเห็น เขาของพระศอและเหนือพระอุระมีร่องรอยเส้นพระศอนูนขึ้นมาแผ่วๆบริเวณลำพระองค์คล้ายพระพุทธรูป สมัยสุโขทัยเช่นกันออกเป็นรูปทรงตัววี ส่วนบริเวณฐานปรากฏเขาพิมพ์เป็นแบบบัวเล็บช้างเช่นกันนะครับแต่อาจจะติดไม่ชัดเหมือนในพิมพ์ใหญ่ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมด ในคลิปนี้นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดของพระซุ้มกอ ทางเราได้รวบรวมประวัติ และรูปแบบแม่พิมพ์มาให้เพื่อนๆได้ศึกษากัน ทั้งหมดนะครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปในลักษณะนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อจะได้ไม่พลาด สาระน่ารู้ดีๆเกี่ยวกับพระเครื่อง และเครื่องรางของขลังนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ ให้กำลังใจช่อง Top เท็น Thailand มาตลอดนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ